นี่คือท่ากระดานนะครับท่ากระดานกรุศรีสวัสดิ์เลยครับเพราะว่าท่ากระดานนี้ผมถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูเยอะนี่ผมจำได้ว่าเป็นองค์ที่30ที่ผมถ่ายท่ากระดาน ที่ผมมีอยู่ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับเนี่ย ท่ากระดานกรุศรีสวัสดิ์เมืองกาญจนบุรีนะครับเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้บางคนเขามีแบบ พระเอาองค์ใดองค์หนึ่งมาพูดเขาบอกว่าเป็นต้องเป็นลักษณะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่พระ เนี่ยพระท่ากระดานนี้เป็นพระมีหลายพิมพ์นะครับ มีหลายขนาดด้วย เพราะฉะนั้นบางคนว่ามีพิมพ์เดียวอะไรเงี้ยเพราะคุณไปดูพระองค์เดียวก็คุณมีอยู่องค์เดียว ที่ผมดูที่ผมชมนี่ผมถ่ายให้ดูนี่30องค์คุณดูว่ามันเหมือนกันทุกองค์ไหมล่ะ ครับผมว่ามีหลายพิมพ์แล้วก็มีหลายขนาดมีหลายไซส์ด้วย เพราะฉะนั้นอย่างเซียนพระองค์เดียวนี่ผมถึงค้านมาตลอด ไปถือเอาตรงนู้นจนนี้เป็นจุดเป็นจุดตายเพราะพระอยู่ในกรุนะครับพระขึ้นจากกรุพร้อมกันนี่ไม่ได้มาเหมือนกันกับ ทุกองค์อย่างที่คุณพูดจุดเป็นจุดตายอย่างที่คุณพูดทุกองค์ ถ้าขึ้น100 องค์มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดทั้งหมดหรอกครับ คุณน่ะก็มีพระองค์เดียวคุณมาพูดว่า ต้องเป็นอย่างของคุณอย่างเดียวเท่านั้นเป็นพระแท้ นี่คือพระท่ากระดานกรุศรีสวัสดิ์เมืองกาญจนบุรีที่ผมลงไปเนี่ยทั้งหมด ท่ากระดานอย่างเดียวผมจำได้ว่าเนี่ยองค์ที่30ก็ให้ท่านไปดูเปรียบเทียบเอาเองแท้เก้อะไรยังไงก็ ไปดูเอาเองนะครับบรรดาเซียนที่แบบว่าไปยืนยันพระองค์เดียวเพราะฉะนั้นแต่ผมเชื่อว่าครูบาอาจารย์และพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในท้องถิ่นท่านเป็นคนอยู่ในกุเปิดกุเองอะไรอย่างเงี้ย ถึงท่านเหล่านั้นจะไม่อยู่ลูกหลานก็คงจะต้องสืบทอดคงฟังเรื่องเล่าจากท่านมาบ้างแหละ นี่แหละในพื้นที่ผมถึงบอกว่าต้องยกให้เมืองกาญเจ้าของอยู่ข้างๆกุ คนที่เป็นลูกหลานของคนที่อยู่ในรุ่นเปิดกุนะ น่าจะมีความรู้ดีกว่าพวกเซียนบรรดาที่แบบคุยโตโอ้อวดทั้งหลายอะครับผมว่านะ นี่ความรู้คือความรู้สึกของผมก็เหมือนกับพระบ้านผมเหมือนกัน โดยเฉพาะพระบ้านผมที่ผมมีอยู่ว่าเป็นเหรียญที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ผมมีอยู่ผมก็ถ่ายทำให้ดูกันก็คือ พระ ปื๊ดนะครับที่ผมลงไปแล้วอ่ะ โอ้พระ200กว่าปีมีไหมครับเหรียญ200กว่าปียุค ไหนก็ไม่รู้เนี่ยพระเมืองสุรินทร์ผมถ่ายไปให้ดูแล้วนี่ก็นี่เมืองกาญนี่ก็เหมือนกัน เนี่ย พระปื๊ดเมืองสุรินทร์ผมเป็นคนเมืองสุรินทร์นะผมก็ถ่ายทำให้ได้ดูไปแล้วนั่นคือพระเหรียญที่เก่าแก่ที่สุด200กว่าปี220กว่าปี ครับ นี่ก็คือพระท่ากระดานนะครับเมืองกาญจนบุรีถ่ายทำให้ท่านได้ดูกัน ให้ท่านได้ชมกันจุใจเข้ามาเถอะครับเข้ามาใน ศูนย์พระเครื่อง ARL ของผมนี่ท่านจะได้ดูแบบพระองค์เดียวเนี่ยพระ องค์แบบท่ากระดานนี้ก็จะได้ดูถึง30องค์เลยคลิปที่ผมถ่ายให้ท่านได้ดูเนี่ย ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันได้เต็มอิ่มได้มีข้อมูลเปรียบเทียบกันว่าถึงผมมี30องค์นี้ก็ไม่ ต้องไปเปรียบเทียบของใครหรอกของผมเองก็ได้30องค์แล้วมีความแตกต่างและเหมือนกันตรงไหนท่านก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกัน ผมเชื่อว่าท่านทุกท่านน่ะเก่งกว่าผมเยอะเรื่องดูพระ แต่ว่าท่านอาจจะไม่มีข้อมูลเยอะเท่าผม มี ผมก็อาจไม่เยอะเท่ากับคนอื่นก็ได้แต่เพียงแต่ว่าผมก็มีเท่า ที่พอถ่ายทำให้ดูด้วยผมก็ถ่ายมาเรื่อยๆเนี่ยครับ นี่แหละครับจากศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อยกรุณาเถอะครับครูบาอาจารย์พ่อแม่ พี่น้อง ทุกท่านทั้งหลาย ครับนี่คือจากคำพูดจากใจจริงของคนสะสมพระมา 40-50 ปีตั้งแต่เด็กมายันจนแก่เท่าทุกวันนี้ วัยเลยเกษียณไปแล้วครับ ก้าวสู่เลข7ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม เข้ามาดูครับผมจะถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าผมจะคิดว่าไม่เห็นสมควรต้องถ่ายนี่ผมถ่ายพระกุพระเหรียญยุคต้นๆไป แต่ยุคกลางลงมาผมยุคหลังผมยังไม่ได้ค่อยได้ถ่ายครับ แต่ผมจะถ่ายเอายุคต้นก่อนเหรียญแต่นี้ผมเอาพระ กุพระ เบญจภาคี มาให้ดูกันก่อนครับ ก็ให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษา ได้เปรียบเทียบกันเอา ครับในเบญจภาคีของเนื้อชินครับที่ผมพยายามเอามาลงอยู่เนี่ย ครับไม่ว่าจะเป็นพระมเหสวน พระท่ากระดาน พระล่วงลางปืน ล่วงหลังลายผ้าอะไรต่างๆแล้วก็พระ หูยานอะไรเนี่ย ในเบญจภาคีเนื้อชินผมจะพยายาม ผมพยายามเอามาลงให้ดูก่อนให้ดูก่อน ครับและพระอย่างอื่นจะตามมา ครับ เพราะว่าผมสะสมมาไว้ผมก็จะพยายามให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มีข้อมูลได้ศึกษากันครับชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับครับ